ไปดูอีกหนึ่งหมู่บ้านคุณผู้ชมหมู่บ้านปกติมันจะมีไม้กั้น
อืม
ไม้กั้นก่อนเข้าหมู่บ้านแต่มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วย้อนสอนจะเข้าหมู่บ้านนี้ถึงกับหน้าสั่นเลยทีเดียวสั่นเพราะอะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
ครับ
บางคนถึงขั้นบอกว่าหมู่บ้านนี้เขาไม่ให้ใส่หมวกกันน็อกเข้าหมู่บ้านโอ้ยคุณผู้ชมมันเป็นตลกร้ายจริงๆค่ะคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่าหมู่บ้านนี้มันมีไม้กั้นอัตโนมัติ เนี่ยแล้วเป็นช่วงจังหวะที่มันกำลังดีดขึ้นปั๊บพอดีแล้วเป็นจังหวะเดียวกันที่มอเตอร์ไซค์กำลังจะขับย้อนสอนเข้ามาที่หมู่บ้านไม้กั้นมันดีดเสยเข้าคางคนขี่รถมอเตอร์ไซค์พี่วินคนนี้จนหมวกกันน็อกหลุดเลยค่ะ เนี่ยนี่เราทำสโลว์มาให้ดูป้าบ ดิฉันคิดไม่ออกเลยนะพี่โจคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าตรงนี้เป็นป้อมรปภ
ครับ
และถ้าเป็นคนเป็นคนกดปุ่มเปิดอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
อาจจะมีวิวาทะกันบ้างแล้วนะแต่เนี่ยมันเป็นอัตโนมัติไงคะเพราะรถกระบะตู้ทึบเพิ่งขับออกไปเป็นจังหวะเดียวที่ไม้กั้นจะต้องสับปิด แต่พ่อหนุ่มคนนี้มาพอดิบพอดีเลยค่ะเลยเสยคางเข้าไปบางคนเนี่ยนะก็บอกว่าเนี่ยไม่เห็นเหรอบางคนบอกว่าน่าจะเห็นนะหรือไม่เห็นบางคนบอกว่าเห็นแหละแต่คิดว่าจะทันไงแต่สุดท้ายมันไม่ทันนะคะก็มาโดนป้าบเข้าให้จนหมวกกันน็อกหลุดเลยทีเดียวโชคดีนะคะที่ช่วงจังหวะนั้นเขาสวมหมวกกันน็อกพอดีมันเลยเสยเอาหมวกกันน็อกหลุดไปถ้าไม่ใส่หมวกกันน็อกเชยคางมีคางแตกแน่ๆล่ะค่ะ
อืม
เออ